ให้โชว์กระดาษข้อสอบที่ได้คะแนนเต็มให้เธอดู แล้วเธอจะพอใจและไม่มายุ่งกับเราอีก เมื่อชิโอริได้ฟังดังนั้น เธอก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก แม้ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลจริงๆหรือเปล่า แต่มันก็เป็นความหวังเดียวของเธอในตอนนี้
แม่ว่าลูกอย่านอนเลยคืนนี้ เตรียมกระดาษข้อสอบไว้ใกล้ใกล้ตัวตลอดนำ
ตอนแรกชิโอริก็คิดว่าจะไม่นอน เธอคิดถึงเรื่องราวในห้องน้ำนั่นตลอด แต่ด้วยความเหนื่อยล้า มันทำให้เธอเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว ชิโอริสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เมื่อเธอได้ยินเสียงเหมือนมีใครกำลังเคาะประตูห้องรัวๆ เธอมองไปที่ประตูห้องนอน แต่เสียงมันไม่ได้มาจากประตูห้องนอน